ไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่การแถลงความคืบหน้า สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำวันจันทร์ที่ 11 เมษายน 2565 ค่ะ ดิฉันนางเยาวภาจันเหมือน ผู้อำนวยการสำนักสารนิเทศ รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ และตามที่เราเคยได้ให้ข้อมูลไปค่ะทุกท่าน ว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในขณะนี้นะคะ เป็นสายพันธุ์โอไมครอนค่ะ ซึ่งสายพันธุ์นี้ก็จะมีสายพันธุ์ย่อยต่างๆกันออกไปนะคะ ขณะเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขก็มีการฉีดวัคซีนนะคะไปกว่า 130 ล้านโดสแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะมาติดตามกันดูค่ะว่าภูมิคุ้มกันนะคะของวัคซีนที่มีต่อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ย่อย BA.2 ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โดยวิทยากร 3 ท่านนี้ค่ะ ท่านแรกนายแพทย์ศุภกิจศิริลักษณ์นะคะ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ ท่านที่ 2 นายแพทย์บัลลังก์อุปพงษ์รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ และท่านที่ 3 ดร.สุภาพร ภูมิอมร ผู้อำนวยการสถาบันชีววัตถุ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ เรียนเชิญพบกับทั้ง 3 ท่านได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ก็ขออนุญาตสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับรวมทั้งท่านที่เฝ้าติดตามทาง Facebook Live นะครับ ก็กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยได้ทำหน้าที่อันหนึ่งก็คือว่าเมื่อมีการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับเราก็จะได้ติดตาม ตรวจภูมิคุ้มกันของพี่น้องประชาชนนะครับว่า มีภูมิขึ้นมามากน้อยแค่ไหนแล้วก็โดยเฉพาะเมื่อมีเชื้อซึ่งกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็พบว่าภูมิคุ้มกันที่มีต่อสายพันธุ์หนึ่งเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้มีต่ออีกสายพันธุ์หนึ่งอย่างเท่าเทียมกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการติดตาม ขณะนี้สถานการณ์ในบ้านเราเนี่ยอย่างที่หลายท่านทราบนะครับว่าเราเป็นยุคของการระบาดในระลอกที่5ซึ่งโอไมครอนเนี่ยจะเป็นตัวหลักในการระบาดแล้วตัวโอไมครอนเองก็มีการ กลายพันธุ์นะครับเป็น BA เป็นพันธุ์ย่อยๆก็คือมี BA.1 .2 .3 เนี่ยนะครับแต่.3 ยังไม่พบในบ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นการตรวจเฝ้าระวังทั้งเรื่องสายพันธุ์และเรื่องของภูมิเนี่ยจึงมีความจำเป็นนะครับ ก็ขออนุญาตว่า สถานการณ์อันนี้จะเห็นนะครับว่าขณะนี้เนี่ยโอไมครอนทำให้การติดเชื้อในประเทศไทยของเราเนี่ยทำให้ยอดรวมสะสมตั้งแต่ต้นมาเนี่ยมันกว่า3 ล้านไปแล้วนะครับแล้วก็อาจจะติดเชื้อวันหนึ่งเนี่ยหลายหมื่นนะครับ ที่เห็นบนจอก็คือเฉพาะที่ตรวจด้วย RT-PCR นะครับที่ตรวจด้วย ATK ก็จะบวกเข้าไปอีกจำนวนหนึ่งนะครับ มีคนที่ได้รับวัคซีนเนี่ยนะครับไปขณะนี้ประมาณเข็ม3เนี่ยนะครับเข็ม2เนี่ยกว่า 70% ไปแล้วแต่ว่าเข็ม3เนี่ยจะได้สักประมาณครึ่งหนึ่งของเข็ม2นะครับก็คือประมาณ 35-36% นะครับ สถานการณ์ที่เราเฝ้าระวังในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ชัดเจนมากเลยครับว่า BA.2 เนี่ยขึ้นไปถึง 96% 95.9% นะครับในภาพรวมนั้นก็เหลือ BA.1 อยู่แค่ 4% เท่านั้นเองเราก็คาดการณ์ว่าอีกไม่นานนะครับสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ย เกือบ 100% เนี่ยก็จะเป็น BA.2 เพราะว่าเขาแพร่เร็วกว่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะเบียดตัวที่แพร่ช้ากว่านะครับเดลต้าก็แทบไม่หลงเหลืออยู่ในบ้านเราแล้วนะครับ ทีนี้อย่างนี้ครับวิธีตรวจภูมิคุ้มกันที่เราทำการศึกษาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่วิธีปกติทั่วไปนะครับเป็นวิธีมาตรฐานโลกที่ เอาภูมิคุ้มกันในน้ำเลือดของคนที่ได้รับวัคซีนเนี่ยเอามาสู้กับตัวเชื้อไวรัสนะครับตัวเป็นๆก็คือตัวเชื้อ BA2 ที่เราได้เพาะเลี้ยงขึ้นมานะครับหลังจากที่มีการระบาดเราก็มีตัวอย่างแล้วเราก็เอามาเพาะนะครับมันขึ้นค่อนข้างช้านะครับเพราะฉะนั้นก็เลย การทดสอบก็ต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งด้วยหลังจากที่เราได้จำนวนไวรัสเพียงพอนะครับ หลักการก็ง่ายๆครับก็คือว่าท่านจะเห็นว่าเดี๋ยวจะบอกตัวเลขเป็นเท่าไหร่เนี่ยหมายความว่า เราเอาน้ำเลือดมาเนี่ยแล้วก็ทำการเจือจางลงไปนะครับเป็นเท่าๆไปเรื่อย1ต่อ10 1ต่อ40 1ต่อ160อะไรทำนองนี้นะครับไล่ไปจนกระทั่งถึงจุดที่เขาฆ่าไวรัสได้ครึ่งหนึ่งนะครับเราถึงเรียกว่าเป็น PRNT 50เนี่ยนะครับก็คือว่า เมื่อฆ่าได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยตรงนั้นจะเป็นจุดที่เป็น cut point คือเป็นจุดที่เราหยุดนะครับ ตัวเลขตรงนั้นก็คือว่าการเจือจางไปถึงเท่าระดับเท่าตรงนั้นเช่นถ้าเจือจางไปถึง100เท่านะครับแล้วมันฆ่าได้ครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นไตเตอร์เท่ากับ100นะอันนี้อธิบายความให้ท่านเข้าใจโดยสังเขปนะครับว่ามันแปลว่าอะไรอย่างไรนะครับซึ่งวิธีตรวจอันนี้เนี่ยต้องตรวจในห้องปฏิบัติการ ที่มีความปลอดภัยในระดับ3ที่เราเรียกว่า BSL-3 นะครับเท่านั้นนะครับไม่สามารถจะทำได้ในแลบทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถึงแล้วก็ขณะนี้ในประเทศไทยยังมีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพียงแห่งเดียวนะครับที่สามารถตรวจกับตัวไวรัสตัวเป็นๆอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ใช้เวลาตรวจประมาณ เรียกว่า 7-8 วันถึงจะได้ผลออกมานะครับ ทีนี้อย่างนี้ครับผลที่ออกมาเราทยอยตรวจในสูตรอื่นๆในช่วงเวลาอื่นๆด้วยนะครับแต่ว่า ในเบื้องต้นเนี่ยสิ่งที่เราพบก็อยากจะนำเรียน ก็คือว่า ท่านจะเห็นกราฟสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ5แถวแรกเนี่ยนะครับเป็นพวกฉีดวัคซีน2เข็มนะครับ เช่นเริ่มต้นด้วยซีโนแวคกับแอสตราซึ่งเราฉีดไปเยอะมากนะครับท่านจะจำได้ว่าสูตรไข้ตอนนั้นนะครับมีแอสตราแอสตรานะครับมีไฟเซอร์ไฟเซอร์2เข็มมีซีโนแวคแล้วก็ตามด้วยไฟเซอร์นะครับมีแอสตราแล้วก็ตามด้วยไฟเซอร์นะครับท่านจะเห็นนะครับ แล้วก็มีการฉีด3เข็มนะครับก็คือซีโนแวคแอสตราซีโนแวคซีโนแวคไฟเซอร์แอสตรา2เข็มแล้วตามด้วยไฟเซอร์ ซีโนแวคแอสตรานะครับแล้วก็ตามด้วยไฟเซอร์ซีโนแวคแอสตราแล้วก็ตามด้วยแอสตราเป็นเข็มที่3นะครับท่านผู้ใดอยู่ ในกลุ่มไหนก็กรุณาดูเอานะครับ เราก็จะพบอย่างนี้ข้อเท็จจริงเบื้องต้นก็คือว่าคนที่ฉีดนะครับไม่ว่าสูตรไหนก็ตามเนี่ยปรากฏว่า ภูมิ ที่เราเรียกว่า neutralizing antibody ภูมิลบล้างเชื้อต่อ BA.1 และ.2 เนี่ย BA.2 เนี่ย สูงกว่า BA.1 ด้วยซ้ำไป นั่นหมายความว่าภูมิท่านเนี่ย จัดการกับเชื้อ BA.2 เนี่ยได้มากกว่า BA.1 นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ มีบางการศึกษาใน โลกนี้ก็ไปทำนองนี้เหมือนกันนะครับเราก็เลยมีข้อสรุปเบื้องต้นว่าเอ๊ะที่บอกว่า BA.2 มันจะหลบ ภูมิหลบจากวัคซีนอะไรได้มากที่จริงไม่จริงนะความจริงมันถูกลบล้างเชื้อด้วย ภูมิคุ้มกันที่เรามีอยู่เนี่ยได้มากกว่าอันนี้เป็นเลือดหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้ว2สัปดาห์นะครับซึ่งเป็นช่วงที่ภูมิน่าจะขึ้นสูงมากพอนะครับก็ เปรียบเทียบให้ท่านเห็นอันนี้ก่อนนะครับว่าไม่ว่าสูตรไหน2เข็ม3เข็มสูตรอะไรก็แล้วแต่ จัดการกับ BA.2 ได้มากกว่า BA.1 นะครับทีนี้อย่างนี้ครับท่านจะเห็นว่า5แถวแรกเนี่ย นะครับแม้ว่าจะเป็นแท่งสีแดงนะครับที่จัดการ BA.2 ได้สูงเนี่ยแต่ตัวเลขก็ยัง ไม่ค่อยน่าพอใจโดยเฉพาะ 2-3 แถวแรกเนี่ยนะครับท่านจะเห็นว่า มันขึ้นมาไม่ได้มากนักนะครับอันนั้นคือ วัดตอน2สัปดาห์หลังฉีดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าห่างมาแล้ว2เข็มเนี่ยหลายคนก็ฉีดมานานแล้วหลายเดือนแล้วภูมิมันย่อมตกลงไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่กลุ่มที่ฉีด3เข็มที่เป็น booster เนี่ยภูมิมันขึ้นไปสูงกว่ามากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงสนับสนุนแล้วก็ยังอยากขอเชิญชวนหรือเรียกร้องให้ มากระตุ้นด้วยเข็ม3นะท่านจะเห็นกราฟอันต่อไปนี้จะค่อนข้างชัดนะครับ พอเวลา ทอดนานไปประมาณ1เดือนนะครับท่านจะเห็นว่า คนที่เคยฉีดซิโนแวค2เข็มเนี่ยภูมิแทบไม่เหลือเลยครับนะปิ่มมากนะครับเฉลี่ยอยู่ที่11นิดๆเนี่ยนะครับ cut point คือ10นะถ้า10มันเริ่มป้องกันได้เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะป้องกันได้ไม่ค่อยดีนะครับแอสตราก็ขึ้นเหนือเส้นนั้นไปนิดหน่อยครับประมาณ26นะก็ถือว่าปิ่มเหมือนกันนะครับฉะนั้นถ้า1เดือนเหลือแค่นี้3เดือน4เดือนคงเหลือน้อยกว่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ บอกว่า2เข็มเนี่ยไม่น่าจะช่วยได้แต่ถ้าถูก boost เข้าไปด้วยเช่นซีโนแวค2เข็มแล้วเติมด้วยแอสตราหรือซีโนแวค2เข็มแล้วเติมด้วยไฟเซอร์ท่านจะเห็นไหมว่าเลือดอันนี้คือ3เดือนให้หลังนะครับมันก็ยังสูงอยู่พอสมควรก็คือว่าเป็น61กับ94นะครับนั่นก็อยู่ในระดับที่ พอจะช่วยในการเรื่องของการ ป้องกันโรคได้นะฮะนี่คือเบื้องต้นทีนี้มันก็มีคำถามอีกเยอะครับว่า พวกแอสตราไฟเซอร์อะไรทั้งหลายถ้าผ่านมาแล้ว3เดือน เป็นยังไงนะครับหรือนานกว่า3เดือนเช่น 5-6 เดือนเป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยทำนะครับต้องเรียนทุกท่านครับเนื่องจากมีสูตรหลากหลายมากนะแล้วบ้านเรามีสูตรไขว้สูตรอะไรด้วยแล้วก็ระยะเวลาก็จะแตกต่างกันในการฉีดเพราะฉะนั้นเราก็จะทำตามมาเรื่อยๆนะครับว่า เวลาฉีดแอสตราแล้วตามด้วยไฟเซอร์เนี่ย ถ้าผ่านไป3เดือนแล้วตกลงเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะขอทยอยเรื่องผลการศึกษาแล้วก็จะมาเรียนให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับก็จะได้เข้าใจนะครับ มันก็สอดคล้องกับการศึกษาที่เราเรียกว่าเป็น real world นะครับของเชียงใหม่นะอาจารย์สุบัติท่านก็ทำเนี่ยก็ค่อนข้างพบว่ากรณีที่ฉีดเข็มน้อยเข็มเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ2เข็มเนี่ยนะครับมันก็ไม่ค่อยช่วยอะไรมากนะครับก็คือการป้องกันเนี่ยได้น้อยนะครับแต่ถ้า3เข็ม4เข็มขึ้นไปก็จะสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับและโดยเฉพาะเรื่องของการเสียชีวิตนะครับ ข้อมูลอันนี้น่าสนใจครับเป็นของกรมควบคุมโรคเนี่ยนะครับ เขาเอาตัวเลขจริงนะครับที่อยู่ในระบบรายงานของเราเนี่ย เอาคนที่เสียชีวิตต่อล้านคนนะครับในประชากรกลุ่มนั้นเนี่ยถ้าเทียบ1ล้านคนแล้ว เสียชีวิตไปเท่าไหร่นะครับเราก็พบว่าคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยเสียชีวิตไป767ต่อล้าน ในขณะที่ฉีด1เข็มเนี่ยเสียชีวิตลดไปครึ่งหนึ่งนะครับเหลือ366โดยประมาณนะครับต่อล้าน พอฉีด2เข็มเนี่ย ก็เหลือ1ใน5ครับนะก็ประมาณ145คนต่อล้านพอฉีด booster ด้วยเป็น3เข็มนะอันนี้คือไม่ว่ายี่ห้อสูตรไหนนะครับ booster ด้วยเสียชีวิตเพียงแค่25ต่อล้าน นะครับนั่นหมายความว่าการเสียชีวิตเนี่ย จะเป็น1ใน31เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้รับวัคซีนนะครับส่วนคนที่ฉีด4เข็มนั้นอันนี้ตัวเลขฉีดยังน้อยอยู่นะครับมีตัวเลขอยู่ประมาณแสนสองแสนเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันค่อนข้าง confirm ได้ครับว่าใครที่ยังลังเล นะใครที่รับข้อมูลอันที่ สร้างความสับสนอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะแล้วทำให้มีความรู้สึกว่าไม่อยากมาฉีดวัคซีนเนี่ยกรุณาดูข้อมูลอันนี้ชัดๆนะครับว่าท่านก็เลือกเอาครับว่าท่านจะอยากจะเสี่ยงแบบ700 กว่าในล้านหรือว่าจะเอาแบบ25ในล้านก็สุดแท้แต่ท่านนะครับอันนี้คงเป็นข้อเท็จจริงที่ตัวเลขไม่ได้โกหกอะไรใครนะครับก็ ขอให้ เราเข้าใจอย่างนี้นะครับ ดังนั้นโดยข้อสรุปวันนี้ครับก็คือว่า ภูมิคุ้มกันต่อ BA.2 เนี่ย มันดีกว่า BA.1 นะครับเพราะฉะนั้นอย่าวิตกกังวลว่าการที่มัน BA.2 เต็มประเทศไปแล้วเนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันที่เราฉีดเนี่ยมันแย่ลงนะครับโดยงานวิจัยก็จะเห็นว่าทุกๆอาร์มทุกๆส่วนทุกๆกลุ่มเนี่ยนะครับ มันสู้กับ BA.2 ได้มากกว่านะครับ คนที่ฉีด2เข็มโดยเฉพาะ กลุ่มเชื้อตายเนี่ยนะครับ2เข็ม เราก็พบว่า หรือแม้ viral vector เนี่ยถ้าเกินเดือนไปแล้วเนี่ย ภูมิมันต่อ BA.2 นะนี่ต้องพูดกันอย่างนี้นะครับว่าต่อสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มันลดลงมากพอสมควรเพราะฉะนั้นท่านควรต้องเป็น priority แรกๆที่จะต้องมากระตุ้นเลยถ้าท่านฉีดนานไปแล้วพอสมควรนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีการประชุมคณะกรรมการ ควบคุมโรคติดต่อแห่งชาติซึ่งก็ได้นำเสนอ ผลการศึกษานี้เข้าไปนะครับแล้วก็ทางทีมก็อาจจะรับไปพิจารณาคือผมต้องเรียนก่อนครับว่าโดยหลักเนี่ย การฉีดวัคซีน booster แล้วอยากให้ booster effect ดีๆเนี่ย มันคงต้องทอดเวลาไปพอสมควรคือถ้าฉีดติดกันมากเกินไปเนี่ย booster effect มันไม่ค่อยดีนะครับเช่นเข็ม2แล้วพอถัดไป อีก1เดือนไปฉีดเข็ม3เลยเนี่ยมันสู้เลื่อนไปประมาณ 3-4 เดือนไม่ได้นะครับ booster effect มันดีกว่าแต่ อาจจะต้องพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปคือว่า ในวัคซีนบางชนิด นะครับก็คือ2เข็มบางยี่ห้อบางส่วนเนี่ยมันอาจจะทำให้ภูมิตกลงเร็วก็ต้องชั่งนะครับว่า ถ้าจะรอ booster effect ดีๆ3เดือนเนี่ยมันอาจจะช้าเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นก็มีเป็นข้อมูลเพื่อให้ทางคณะกรรมการวิชาการเนี่ยได้ไปพิจารณานะครับว่าอาจจะมีเงื่อนไขเป็น 1-3 เดือนหรือไม่แล้วก็ขึ้นกับกรณีว่าเช่นจะต้องการให้ภูมิเกิดขึ้นเร็วขึ้นนะครับเพื่อสู้กับสถานการณ์ที่อาจจะมีปัญหาหรือมีความเสี่ยงหรือมีอะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะย่นเวลาลงมาได้นะครับอันนี้ขอเรียนว่าเป็นข้อมูลจากการตรวจภูมิของเรานะครับยังไม่ใช่เป็นเรื่องของข้อสรุปของการให้วัคซีนว่าจะต้องห่างกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนั่นคือว่า เมื่อฉีด2เข็มนี้ไม่พอแน่นะครับอันนี้เป็นข้อสรุปชัดเจนท่านต้องมากระตุ้นด้วยเข็ม3แน่จะเป็นไฟเซอร์เป็น แอสตราเซเนกาก็สุดแท้แต่นะครับ แล้วก็เรายังอยากให้ทุกคนมา boost นะครับเพื่อจะช่วยกันการ boost เนี่ยช่วยป้องกันการติดเชื้อและการแพร่เชื้อได้ระดับหนึ่งนะครับนะแล้วมันจะจัดการเชื้อไปจำนวนหนึ่งแล้ว เพียงแต่มันก็อาจจะอธิบายปรากฏการณ์ว่าตอนนี้คนก็เลยไม่ค่อยมีอาการ นะครับแม้จะติดเชื้อก็ไม่ค่อยมีอาการอาการก็ไม่ค่อยหนักเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยภูมิในร่างกายมาได้จัดการเชื้อไประดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้จัดการไปหมด 100% เพราะฉะนั้นท่านก็ยังสามารถแพร่เชื้อให้ผู้อื่นได้นะครับหรือยังสามารถติดได้เช่นกันนะครับแต่ว่าแน่นอนครับลดเรื่องความรุนแรงในการที่จะเสียชีวิตหรือปอดอักเสบได้นะครับอันนี้ก็คงเป็น ข้อสรุปนะครับของการศึกษานี้นะครับส่วนกรณีอื่นๆก็ยังทยอยมานะครับเราก็พยายามตั้งคำถามนะครับว่า มันอยู่นานแค่ไหนมันอะไรอย่างเงี้ยระหว่างสูตรต่างๆนะครับก็จะนำมาเรียนให้ทราบเป็นการ ต่อไปในโอกาสหน้านะครับ ท่านรองบันดังแล้วก็เดี๋ยวดร.สุภพรมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีครับ ของผมมีประเด็นเพิ่มเติมนิดเดียวนะครับ ก็จะเผยแพร่ผลการศึกษาของ University of Washington นะครับในสหรัฐอเมริกา และขณะเดียวกันก็มีทีมวิจัยจากอีกหลายประเทศนะฮะยกตัวอย่าง อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ อาร์เจนตินานะครับ ได้มีผลงานการวิจัยที่อยู่ระหว่างรอการตีพิมพ์นั่นมีการเปิดเผยข้อมูลการฉีดวัคซีนชนิด 2 เข็ม และวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่ 3 ต่อ การกระตุ้นภูมิคุ้มกันต่อไวรัสโอมิครอนทั้ง BA.1 และ BA.2 พบว่า กรณี 2 เข็ม จะมีภูมิคุ้มกันต่อโอมิครอนไม่มากนัก คล้ายกับที่ท่านอธิบดีแถลงของประเทศไทยไปแล้วนะครับ แต่ขณะเดียวกัน BA.2 ก็ยังคงสูงกว่า BA.1 แต่ถ้าเป็นกรณี booster เข็ม 3 ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนแบบเดียวกัน หรือเป็นสลับไขว้ จะมีภูมิคุ้มกันต่อโอมิครอนสูงขึ้นแบบกว่า 2 เข็มอย่างชัดเจน และ BA2 ก็ยังคงสูงกว่า BA1 อย่างชัดเจนทุกชนิดวัคซีน ดังนั้นแสดงให้เห็นว่า 2 subtype ทั้ง BA.1 และ BA.2 นั้นเสมือนเป็นพี่น้องกัน แต่มีความสามารถหลบหลีกภูมิคุ้มกันได้แตกต่างกัน ซึ่งสอดคล้องกับผลการศึกษาของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตามที่ท่านอธิบดีได้แถลงไปแล้ว ขอบพระคุณครับ
ขออนุญาตเสริมนิดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่านอกจากการหลบภูมิคุ้มกันที่แตกต่างกันระหว่าง BA.2 กับ BA.1 แล้วเนี่ยเรายังพบว่าในหลอดทดลองเนี่ยการเพิ่มจำนวนของ BA.2 เนี่ยเร็วกว่า BA.1 ด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่เราเจอก็คือว่าจำนวนอนุภาคของไวรัสนะจะมีขนาดใหญ่กว่า BA.1 นะคะ นั่นก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราพบว่าการแพร่กระจายของ BA.2 เนี่ยอาจจะเร็วกว่า BA.1 ค่ะ ท้ายที่สุดนี้ต้องขอบพระคุณ ตัวอย่างของอาสาสมัครนะคะที่เป็นมาจาก คณะแพทย์ศิริราชพยาบาลนะคะที่เราร่วมวิจัยด้วยกันในโครงการที่ผ่านมาและก็ตัวอย่างอันนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ก็สรุปได้นะคะว่าวัคซีนที่เราใช้ยังมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ยังช่วยได้แต่ว่าช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วนะคะท่านคนก็มีการเดินทางกลับภูมิลำเนากันเยอะนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นต้องขอให้ท่านอธิบดีนะคะได้ย้ำให้ประชาชนได้เข้าใจนะคะถึงความสำคัญเกี่ยวกับวัคซีนค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ยังยืนยัน พี่น้องประชาชนนะครับอย่าลังเลเลยครับนะครับยิ่งท่านมีความเสี่ยงมีเป็นกลุ่มเสี่ยง 608 ถ้าท่านเจอกับตัว BA2 เนี่ยนะครับก็อาจจะเกิดอันตรายได้มากนะครับเพราะฉะนั้นการมีภูมิคุ้มกันในร่างกายเป็นอาวุธเอาไว้สู้กับตัวเชื้อโรคเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรเสียหายแน่นอนนะครับผลข้างเคียงอะไรที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นอันตรายอย่างมากนั้นเกิดน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าขอให้ท่านเมื่อเทียบกับอันตรายที่จะเกิดจากตัวไวรัสนะครับโดยปกติเนี่ยภูมิคุ้มกันจะขึ้นเนี่ยหลังจากฉีดเข็มสุดท้ายเนี่ยประมาณ2สัปดาห์นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับถึงจะฉีดวันนี้อาจจะไม่ทันสงกรานต์นะครับแต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนแล้วก็เราได้กระจายวัคซีนเนี่ยลงไปถึงระดับรพสต.นะครับมีวัคซีนชนิดที่ไม่ต้องผสมน้ำเกลือแล้วด้วยซ้ำไปนะครับเปิดขวดออกมาก็ฉีดได้เลยซึ่งจะง่ายสะดวกนะครับเพราะฉะนั้นท่านอยู่ตรงไหนใกล้ตรงไหนนะครับพยายามไป ติดต่อลูกหลานที่กลับบ้านไปก็พาคุณพ่อคุณแม่นะครับผู้สูงอายุทั้งหลายที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะครับไปรับวัคซีนเถอะครับยังอยากให้ทุกท่านช่วยกันแล้ว ถ้าทุกคนมีภูมิมากพอนะครับตัวเลขเสียชีวิตก็จะลดลงให้เราเห็นได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราก็จะได้เปิดบ้านเปิดเมืองนะครับเพิ่มเติมนะครับทำให้เศรษฐกิจมันเดินไปได้อย่างที่มีความมั่นใจและมีความปลอดภัยมากที่สุดครับขอบพระคุณครับ
ค่ะจำไว้ง่ายๆนะคะฉีดก่อนมีภูมิก่อนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็อย่าลังเลค่ะเรียนเชิญทุกท่านไปรับวัคซีนได้นะคะในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้ง3ท่านนะคะนายแพทย์ศุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นายแพทย์บัลลังก์อุปพงษ์รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และดร.สุภาพรภูมิอมรผู้อำนวยการสถาบันชีววัตถุกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มากค่ะ และสำหรับผู้ชมทางบ้านนะคะใกล้สงกรานต์แล้วท่านจะมีการเดินทางกันนะคะอย่าลืมค่ะเรายังต้อง เคร่งครัดเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโควิด19 กันอยู่นะคะก่อนเดินทางก็ไปฉีดวัคซีนนะคะฉีดไม่ทันเดี๋ยวไปฉีดที่บ้านได้ค่ะตรวจ ATK นะคะก่อนไปนะคะเพื่อความมั่นใจอีกชั้นหนึ่งนะคะหากมีอาการเสี่ยงนะคะเช่นมีอาการป่วยมีไข้มีเจ็บคอมีน้ำมูกนะคะก็งดจะไปร่วมงานต่างๆนะคะเพราะว่าท่านอาจจะ เอาเชื้อไปแพร่ให้ผู้อื่นได้นะคะ ระหว่างสงกรานต์ค่ะที่บ้านเรามีกิจกรรมมีงานมีประเพณีนะคะ กลับไปบ้านแล้วสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เราร่วมงานค่ะ สังเกตสถานที่ที่ไปด้วยนะคะ เขามีความแออัดมากไหมนะคะ แออัดมากไม่ต้องไปนะคะ มีมาตรการควบคุมโรคที่ดีไหมนะคะ มีการกำหนดทางเข้าออกยังไงไหมนะคะ ระหว่างที่ร่วมงานประเพณีจะรดน้ำดำหัวสรงน้ำพระนะคะทำได้นะคะ แต่การประแป้งปาร์ตี้โฟม กิจกรรมที่รวมกลุ่มกันเยอะๆ ยังงดอยู่นะคะ รวมถึงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่จัดงานด้วยค่ะ ส่วนกิจกรรมในครอบครัวนะคะ ต้องขอให้สวมหน้ากากอนามัยนะคะ ในการใกล้ชิดกับกลุ่มเปราะบางนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวเด็กเล็กนะคะ หลังกลับจากสงกรานต์ค่ะทุกท่านตรวจ ATK ด้วยนะคะ แล้วก็สังเกตอาการ 5-7 วันค่ะที่กลับมานะคะ มีอาการผิดปกติไหมนะคะ ถ้าเป็นไปได้ที่ทำงานให้ work from home นะคะ ก็ทำงานที่บ้านไปก่อนค่ะ และสงกรานต์นี้นะคะ ถ้าเกิดบ้านไหนมีผู้สูงอายุนะคะ กลับไปแล้วผู้สูงอายุที่บ้านยังไม่ได้ฉีดวัคซีน อย่าลืมนะคะ ท่านอธิบดีบอกแล้วค่ะ สามารถพาไปฉีดวัคซีนได้รวมถึงผู้ที่กลับไปด้วยนะคะ อาจจะทำงานแล้วไม่มีเวลาไปฉีด ลองดูค่ะว่าเราครบกำหนดที่จะต้องฉีดเข็มกระตุ้นหรือยังนะคะ ครบแล้วไปติดต่อที่รพสต.ใกล้บ้านได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ล่ามภาษามือจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดนนทบุรีที่มาช่วยสื่อสารสำหรับผู้บกพร่องทางการได้ยิน และลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ